สวัสดีครับผมส้มครับผมทีมงานโชว์เหวออีกแล้ว วันนี้ช่วงครัวเอ้ยนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงมานานแล้วครัวเอ้ยวันนี้ผมจะมา ทำ กับข้าว เป็นเอ่อแกงป่าปลานะครับพอดีผมซื้อปลาจากตลาดมา ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ ปลาตัวเล็กอะ ปลาซิวหรือปลาอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาทำมาแล้วผมจะมาสับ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 แล้วก็ เอาไปทำแกงป่าครับ ป่าแบบว่าใส่มะเขือใส่อะไรเงี้ยครับ ก็ได้ปลามาผมก็สับนี่ครับแล้วผมก็จะสับให้ละเอียดแบบนี้ครับ ก็จะไปแกงครับ ก็จะน่ากินไหมผมก็ไม่เคยทำนะครั้งแรกกัน <laughs> ไม่เป็นตะแดกอะ ไปลองดูครับผม ก็จะค่อยๆสับไปกันนะครับ ผมก็สับปลาเสร็จแล้วแม่ผมก็จัดการใส่เลยแม่บอกว่าถ้าให้ผมทำนี่คงจะไม่มีใครกิน ก็เลยให้แกจัดการดีกว่าน่าจะอร่อยกว่า ครับ เอาต้มแม่อันนี้อะไรแม่ใส่เครื่องแกงแล้วใช่ไหม
แล้วเรียบร้อย
ฮะ เราเครื่องแกงมาต้มก่อนเหรอ
แกงป่าไม่ได้ผัดน้ำมันนะ
เออไม่ได้ผัดน้ำมันนั่นแหละ
แกงป่าป่าเลย
เออแกงปลาป่าเลย ก็จะเอาตั้งน้ำเอาเครื่องแกงใส่เลยอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็เอาปลาใส่ไปแล้วก็ปรุงรสเสร็จเลยเหรอแค่นี้เหรอง่ายแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
แล้วก็ใส่มะเขือมะเขืออะไรไปอยากใส่แล้วก็ใส่ไปใช่ไหม
มีอะไร เออใช่
อืม ปั้นปั้นเป็นก้อนๆด้วยนี่มันเป็นก้อนไหมแม่
เออเป็นอยู่
เนี่ยถ้าไปเป็นอยู่แล้วก็เหลือทอดมันได้หน่อยได้ไหม
ได้
ทอดมันเป็นปลาไหม
ไม่รู้
เอาลองดูเนาะ เดี๋ยวผมลองดู ผมจะลองทอดมันดูครับผมแล้วเอาไงแม่ช้อน
ช้อนอะไรคนไป
คนใส่แล้วก็มี ปลา
เอา
พริกแกงแล้ว
ไข่ไข่
เอาไข่ไข่ใส่ไข่เหรอ เอาไข่ใส่ฟองเหรอ
ใส่
เฮ้ยทอดมันนะ
ทอดมันใช่ มันต้องมีไข่
ใส่ทั้งฟองเลยแม่ ใส่หมดเลยนะ ใส่แล้วนะ
นั่นแหละทีนี้ก็ตีให้เข้ากัน ได้
ทำไมต้องใส่ไข่ด้วยอ่ะ
ทอดมันก็ต้องใส่
ทำไมให้มันเกาะกันหรือว่ายังไง
ไม่รู้ว่าแนวมีทอดมันต้องใส่ไข่
อืม อืมทอดมันใส่ไข่ด้วย แกงป่าตอนแรกก็จะแกงเอง แต่พ่อบอกว่าอย่าเลยขี้เกียจสาดทิ้ง ก็เลยให้แม่แกงดีกว่า <laughs> ผมเป็นลูกมือไปแล้วกัน มันเลยไม่เลี้ยวเหลวเนี่ย
เออก็เป็นอย่างนั้นกันทอดทอดมันมันจะทอดไม่ได้ไง
ก็ถ้าเราไม่ใส่ไข่เอาก้อนๆ
เอามันไม่ใช่มันไม่มีหรอกทอดมันไม่ใส่ไข่
จะหายอะไรนี่ทำไง <laughs> นี่มันก็เหลวเปลวอย่างเงี้ยมันจะทำไงแม่
แล้วแม่
อืมหอม โอ้ เด็ดเด็ด เราจะลองทอดปลา ทอดมัน แล้วก็ใส่กะเพราจบเลย เอาเลยไหม เอาครับ ต้องใส่กะเพราแม่ บ้านผมใช้น้ำมันหมูนะครับ เยอะไหม นี่ เดี๋ยวดูตอนเสร็จก็เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเมนูที่ผมทำวันนี้ก็คือแกงป่าปลาแล้วก็ทอดมันชาโค
ก็
ทอดมัน ก็ไม่ไหม้หน่อยทำเองก็จะไม่ไหม้ ก็อันนี้ก็สรุปแล้วให้แม่ผมทำเพราะว่าพ่อบอกว่าขี้เกียจสาดทิ้งก็เลยให้แม่ทำดีกว่าจะได้ไม่ต้อง จะได้กินได้มันเถอะ ก็เดี๋ยวมาลองกินกันเลยดีกว่าผมอยากลองชิมแล้วเนี่ยหิวแล้วด้วย ปลาเน้นๆปลาเน้นๆปลาเน้นๆเลย ปลานิ่มมากได้เลย ผมชอบกินมะเขือ ได้เลยได้เลย อืม ลองทอดมันชาโคหน่อยเป็นไงไป ไม่ไหม้เลย ผมลองดู รสชาติผมว่าน่าจะอร่อยนะ อืม ได้เลยอ่ะเค็มๆนิดๆกินอย่างนี้เผ็ดๆเข้ากันพอดีเลย ได้เลยได้เลย ใช่ เอาว่าวันนี้ผม เอาว่าวันนี้ผมขอ ลาไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวได้กินต่อเลยหิวมากเลย ก็ไม่มีมากครับก็เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยกด subscribe ผมด้วยครับผมวันนี้ผม ลาไปก่อน ไปแดกแดกต่อเลย กินจริงหิว